สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครชอบในเรื่องของการหาเหรียญคริปโตอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมจะพยายามหาช่องทางที่สามารถทำเงินได้จริงโดยที่เราไม่ต้องลงทุนมาแนะนำนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงิน Litecoin ให้ดูอีกครั้งแล้วกันเนาะในส่วนของการหาเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับตอนนี้ราคา Litecoin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,300 กว่าบาทนะครับผมก็สามารถเก็บฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับตอนนี้ผมมี Litecoin ก็ใกล้จะครบในส่วนของเหรียญ Litecoin 1เหรียญแล้วเนาะก็ใกล้จะครบแล้วนะครับจากการทำฟรีมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็มี Litecoin อยู่ที่ประมาณ 0.8 นะครับ 0.8 นะครับผมก็เป็นเงินประมาณ 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับก็ใกล้จะเต็ม 1 เหรียญแล้วเนาะขาดอีกแค่ 0.2 นะครับผมก็น่าจะครบ 1 เหรียญแล้วนะครับก็จะพยายามเก็บไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับจนกว่าจะสิ้นปี 65 นะครับผมเดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆนะว่าจะได้สักกี่เหรียญนะครับโดยที่เราจะยังคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมแล้วก็วิธีการและก็ขั้นตอนการสมัครเนี่ยจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับผมแนะนำนะครับผมก็ให้ใส่ลิงก์กระเป๋าด้วยเนาะสำหรับลิงก์กระเป๋าใส่ในช่องไหนนะครับการสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีการกรอกอีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการใส่ลิงก์กระเป๋าในการรับเงินเนาะก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับผมไม่จำกัดกระเป๋าในการรับเหรียญ Litecoin นะครับคุณจะใช้ Bitkub SatangPro Binance Zipmex Coinbase FacuetPay ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมใช้ได้หมดเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเราสมัครแล้วเรายังไม่ได้ใส่ลิงก์กระเป๋าเนาะให้เรามากดที่ประวัติโดยย่อเนาะกดเข้าไปพอเรากดมาแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของที่อยู่การถอน Litecoin ของคุณนะครับตรงนี้นะให้เราใส่ลิงก์กระเป๋าของ Litecoin นะครับไปเอามาใส่ได้เลยนะครับจะเป็นกระเป๋าไหนก็ได้เนาะที่เรามีอยู่นะครับก็ไปเอามาใส่แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของขั้นตอนการเคลมเหรียญนะครับว่าต้องเคลมแบบไหนอย่างไรนะครับวิธีการเคลมเนี่ยก็เคลมได้เลยนะครับตรงหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับจะเป็นการเคลมคะแนนทุก1ชั่วโมงนะครับเราสามารถกดเคลมได้นะครับมันจะได้รับเป็นค่า Litecoin มาเนาะก็ให้เราพิมพ์ข้อความที่เราได้รับมาตรงนี้นะที่มันขึ้นอยู่นะครับพิมพ์ลงไปนะครับแต่ละคนเนี่ยจะได้ไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราพิมพ์เสร็จเราก็กดหมายเลขม้วนนะครับผมแค่นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมได้รับมาที่ 7,000 คะแนนเนาะเลขนำโชคตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของหน่วย Litecoin เนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือหน่วย Litecoin ที่เราได้รับเนาะก็ประมาณ737 ไลโตชินะครับถามว่าเป็นเงินกี่บาทล่ะอยากรู้นะครับก็ไปที่ Google นะครับแปลภาษานะครับผมGoogle แล้วก็เขียนคำว่าแปลงค่า LTC นะกดเข้าไปแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องให้เราใส่ค่าเงินนะครับก็คือให้เราใส่มาทั้งหมดเลยที่เราคัดลอกมานะครับอย่าคัดลอกแค่737นะถ้าเราคัดลอกแค่737เนี่ยมันจะเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดนะครับถ้าเราใส่ตั้งแต่ 0.0000 เนี่ยก็คือเป็นหน่วยไลโตชิเนาะประมาณนี้จะเป็นเงินบาทไทยต่อการเคลมนะครับอยู่ที่ 0.025 บาทไทยนะครับก็เป็นจำนวนสตางค์นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับถ้าเรานะครับสุ่มเจอเลขนำโชค 10,000 เนี่ยเราจะได้ Litecoin อยู่ที่ประมาณ 1.9 Litecoin เนาะ 1.9 เนี่ยก็เกือบ2เหรียญ2เหรียญ Litecoin ละก็ประมาณ 6,500 บาทนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะถ้าเราเคลมได้นะครับถ้าเราดวงดีนะครับขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมก็ยังไม่เคยได้เลยนะมากกว่าตรงนี้เนี่ยขั้นที่1เนี่ยผมยังไม่เคยได้เลยนะครับถามว่าขั้นต่ำจากการกดเคลมตรงนี้เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับก็คืออันแรกเลยนะครับก็คือขั้นแรกตรงนี้เลยนะต่ำๆเลยนะครับที่เราเคยได้นะครับผมประมาณนี้รอเวลานะครับทุก1ชั่วโมงเนาะในการเคลมหลังจากนี้เนี่ยเราจะทำอะไรต่อนะครับคุณจะไปทำเว็บไซต์อื่นก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทำอะไรต่อก็ได้เนาะถ้าเราอยากได้รับเงินเยอะขึ้นจากเว็บไซต์นี้เนี่ยคุณจะทำอย่างไรนะครับก็คือมันจะมีการอ้างอิงตรงนี้เนาะก็คือการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนนั่นเองนะครับเราสามารถไปแนะนำเพิ่มเติมได้นะเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเราหรือว่าเพิ่มรายได้ให้กับตัวเราเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นลิงก์การแนะนำเพื่อนของเราเนาะเราก็คัดลอกแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำไปในทางไหนรูปแบบไหนอย่างไรนะครับการแนะนำเพื่อนจะได้รับ 50% นะครับต่อไปนะครับการถอนเงินก็กดมาที่เมนูการถอนตรงนี้เลยนะครับการถอนเงินนะครับก็เราได้เพิ่มลิงก์กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เพิ่มก็ไปเพิ่มให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นนะครับเรามาดูที่ขั้นต่ำการถอนเนาะขั้นต่ำเนี่ยคุณจะต้องมี 0.005 ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันจะบวกค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.001 เนาะก็คือขั้นต่ำมันอยู่ที่ 0.004 นะครับตามที่เขาได้แจ้งไว้ตรงนี้เลยเห็นไหมนี่คือขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับยอดด้านบนขวาตรงนี้จะต้องมีเท่านี้นะครับผมสำหรับค่าธรรมเนียมก็คือ 0.001 ตรงนี้เลยนะครับเวลาเราจะถอนนะครับให้เราใส่ยอดนะครับ 0.005 0.004 เนาะถ้าเรามี 0.005 เนาะวิธีการถอนก็ประมาณนี้นะครับนี่เลยนะครับใส่ลงไปเนาะให้มันรวมกันเป็น 0.005 นะครับเพราะว่ามันจะมีการหักค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับผมมียอด 0.04 เนาะผมก็ใส่ลงไปแล้วก็เลขด้านหลังตรงนี้เป็น 8 นะครับก็ใส่เป็น 776565 นะครับผมก็คือผมจะถอนไปทั้งหมดนะครับก็คือแก้แคปชั่นนะครับแล้วก็กดถอนเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการถอนนะครับแล้วก็เรามาดูที่ ประวัติการถอนเงินของเรานะครับผมตัวนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินเนาะผมก็ถอนไปทั้งหมด หลายครั้งแล้วนะในส่วนของการถอนของเว็บนี้นะครับในปี 2022 เนี่ยผมถอนไป 1 2 3 4 4 ครั้งนะครับในส่วนของปีนี้นะ4 ครั้งนะครับก็ได้รับมาทุกครั้งนะครับจ่ายเงินเร็วนะครับเพียงแค่1วันเนี่ยก็เข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์นี้ครับถ้าใครยังไม่เคยสมัครใช้งานเลยเนี่ยก็ลองเข้าไปสมัครใช้งานดูนะครับมันทำเงินได้จริงมันใช้งานง่ายนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin นะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ